สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกันกับสาวอุดรเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่จ้า กันมื้อนี้ก็ไปทำบุญจ้า ทำบุญวันเข้าพรรษา เบิ่งสาวน้อยจะเล่นกล้อง หลับตามิบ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  เห็นแม่ตั้งกล้องไว้เล่นค่ะพี่น้อง เขาพานางฟังเทศน์ลูกนุนเล่นโทรศัพท์พี่น้องเล่นหน้าจอ อันนี้ก็เพิ่นถวายต้นเงินนะจ๊ะต้น เงินเพิ่นเสียบของในหมู่บ้านจ้ะหมู่บ้านน้อยๆเฮ็ดได้ เป็น กิจกรรมของหมู่บ้านจ้ะ นี่ก็ฟังเทศน์ไปเรื่อยๆ เขาวัดทำบุญกันเนาะจ้ะช่วงเข้าพรรษา อันนี้ก็เป็นกับข้าวในวัดเนาะจ้ะ เป็นกับข้าวของมื้อต่อมาเด้อจ้ะนี่อันนี้ของวันที่เข้าพรรษามื้อนี้ก็มาล้างถ้วยจ้ะล้างถ้วยซอย แม่ครัวแม่ออกเพิ่นเนาะ ถ้วยก็บ่หลายจ้ะเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อมื้อเข้าพรรษาคนในวัดเพิ่นก็สิมาแต่วันอาสาหลายเนาะจ้ะ ก่อนหน้านี้เพิ่นมาหลายแล้วมื้อ เข้าพรรษาคนเลยบ่หลาย ทำความสะอาดกันไป เมี้ยนมัด ปัดมีซอยกัน ล้างไปก็เว้านัวหัวม่วนกัน พอได้เว้าได้จากันเนาะจ้ะ พากันล้างอยู่สามคนเนี่ยจ้ะ เพราะว่าอันที่เหลือเพิ่นก็กลับเบิดแล้วนะ <laughs> แล้วแล้วกัน พากันนั่งเลาะ เว้ากันเล่นกัน ลางเทื่อก็บ่ได้เข้าวัดบ่ได้พ้อหน้ากันลางเทื่อก็เห็นหน้ากันอยู่ข้างทางก็พอได้เว้าจ้ะประการใดก็ขออภัยเด้อจ้า
ผิดพลาด
มือใหม่หัดเฮ็ดเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ สาวอุดรแหน่เด้อจ้า มีหยังผิดพลาดก็ติชมกันได้จ้า ฝึกเฮ็ดฝึกทำเนาะจ้า ขอบคุณจ้า